สวัสดีครับ หมูหยองจาก ZEUSCUSTOM นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่บูธของ Triumph นะครับ พิเศษนิดนึงนะฮะที่ ZEUSCUSTOM เนี่ยเราก็ได้ร่วมงานกับ Triumph นะครับ ปีนี้โดยการ custom เจ้าตัว Triumph Speed สี่ร้อย นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ในการ custom เนี่ยนะครับก็คืองาน craft ของ ZEUS แล้วก็โชว์เอกลักษณ์ของความเป็น ZEUSCUSTOM ลงใน เจ้าตัว Speed สี่ร้อย ในสไตล์ Cafe Racer นะครับ ซึ่งก็จะมีงานหนังงานโชว์เหล็กนะครับ งานเดินท่อโค้งเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ ZEUSCUSTOM รวมถึงงานเย็บเบาะต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็สามารถที่จะแต่งง่าย และสามารถที่จะแต่งต่อยอดไปหลายสไตล์เลย ไม่ว่าจะเป็น Tracker Scrambler หรือว่า Cafe Racer นะครับ ภายในงานของบูธของ Triumph นะครับ ก็มีรถอีกมากมายที่น่าสนใจนะครับ อยากให้ทุกคนนะลองมาเยี่ยมชมนะครับ